สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนๆเลยนะครับ เหตุการณ์นักเรียนช่างต่างสถาบันที่ยกพวกตีกันกลางถนนในกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้คนพูดถึงเยอะนะคะ โดยเฉพาะพอมีคลิปที่คุณออยแสงสินเขาโพสต์ คือมันทำให้เห็นภาพชัดเจน แล้วก็มีเสียงสะท้อนเรื่องความกังวลออกมาเยอะเลย
ใช่ครับ คือความกังวลมันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กตีกันแล้วไง แต่มันกระทบคนอื่นที่เขาสัญจรไปมาด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อย ว่าข้อมูลจากฝั่งตำรวจเนี่ย ตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ เท่าที่ตามข่าวเนี่ย ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน ท่านก็สั่งการลงมาแล้วนะคะ ให้ทางสน.หลักสองเร่งสืบสวนเลย
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันก่อนนี้เองใช่ไหมครับ วันที่ 19 กันยา
ใช่ค่ะ วันที่ 19 กันยายน ช่วงเช้าๆเลย ประมาณสัก9โมง10 นาทีได้ค่ะ
แถวๆถนนเพชรเกษม
ค่ะ ตรงใกล้ๆปากซอยเพชรเกษม 124 แถวบางแคเหนือ
อ๋อครับแล้วผบช.ท่านก็สั่งให้ทางสน.หลักสอง ผู้กำกับสน.หลักสองคือพลตำรวจเลิศศักดิ์เขียมทรัพย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทางสวสสพลตำรวจโทธนพงษ์มีแสงเงินลงมาดูเรื่องนี้โดยตรงเลย
ครับผมแล้วหลักๆเลยเนี่ยวิธีการที่ตำรวจเขาใช้ติดตามผู้ก่อเหตุในเคสแบบนี้คือทำยังไงบ้างครับ
หลักๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องกล้องวงจรปิดนะคะ ต้องไล่เช็คกล้องทั้งตรงจุดเกิดเหตุเลย
อ่า
แล้วก็ เส้นทางที่คาดว่าเขาน่าจะใช้หลบหนี
อือฮึ
แล้วก็ต้องประสานข้อมูลกับทางสถาบันการศึกษาของนักเรียนกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
การไล่กล้องนี่สำคัญจริงๆนะครับแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับพอจะเห็นภาพอะไรชัดขึ้นไหมจากการดูกล้อง
ชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ คือจากกล้องเนี่ยพบว่ามีผู้ก่อเหตุเป็น2กลุ่มนะคะ
สองกลุ่มเลยเหรอครับ
ค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นผู้ชายล้วนเลย 7 คน มากับมอเตอร์ไซค์4คัน กลุ่มนี้เขามาจากทางถนนเลียบคลองทวีวัฒนา แล้วก็หนีไปทางซอยเพชรเกษม 69
อ๋อครับกลุ่มแรก7คนมอเตอร์ไซค์4คัน
ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยมีทั้งหมด 9 คนค่ะ เป็นผู้ชาย 6 คน ผู้หญิง 3 คน ใช้มอเตอร์ไซค์4คันเหมือนกัน
เอ๊ะกลุ่ม2นี่มีผู้หญิงด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน มีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วย 3 คน
แล้วพอจะรู้ตัวหรือรู้สถาบันของคนที่ก่อเหตุบ้างหรือยังครับตอนนี้
มีข้อมูลเบื้องต้นออกมาแล้วค่ะ คือจากการสืบสวนเนี่ย กลุ่มแรกเจอแล้ว 1 คน เรียนอยู่แผนกช่างกลโรงงานปี 3 ของวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
อ๋อครับ ช่างกลโรงรานปี3
ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็เจอแล้ว 1 คนเหมือนกันค่ะ คนนี้เรียนสาขาบัญชีอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอีกแห่งหนึ่ง
อ้าวคนละสายเลยนะเนี่ยบัญชีกับช่างกล
ใช่ค่ะ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ได้มา ตอนนี้ชุดสืบสวนเขาก็กำลังเร่งทำงานกันอยู่ เพื่อระบุตัวคนที่เหลือให้ได้ทั้งหมด แล้วก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับในการระบุตัวผู้เกี่ยวข้อง แต่ถ้ามองในมุมสังคมอย่างที่คุณออยแสงสินเขาสะท้อนออกมาเนี่ย มันคือความกังวลเรื่องความปลอดภัยจริง ๆ นะครับ ของคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดในที่สาธารณะ กลางวันแสกแซกเลย ความกังวลที่ว่าถ้ามันเกิดลูกหลง หรือพลาดไปโดนคนอื่นที่ไม่ใช่คู่กรณีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
จริงด้วยครับ
มันสะท้อนว่าสังคมไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องเด็กตีกันแล้วนะ แต่มันเป็นภัยต่อความสงบสุข ความปลอดภัยของส่วนรวม ก็เลยมีเสียงเรียกร้องว่าอยากให้มีการจัดการที่มันจริงจัง เด็ดขาดกว่านี้ ไม่อยากเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ จนเหมือนเป็นเรื่องปกติ หรือเหมือนในหนังในละครอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ มันกระทบความรู้สึกความมั่นใจในความปลอดภัยของทุกคนจริง ๆ นะครับ งั้นสรุปได้ว่าตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดอยู่นะครับ มีการระบุตัวระบุสถาบันเบื้องต้นได้แล้วบางส่วน ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ตอกย้ำอีกครั้งว่าปัญหาความขัดแย้งความรุนแรงระหว่างสถาบันเนี่ยมันยังคงเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขกันต่อไป
แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วจริง ๆ ค่ะ อย่างที่เราเห็นจากความกังวลต่างๆ ที่คนแชร์ออกมา มันส่งผลต่อความรู้สึกปลอดภัยของคนในสังคมโดยรวมเลย
นั่นสินะครับ ทีนี้พอมองไปข้างหน้าเนี่ย นอกจากเรื่องการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุในแต่ละครั้งไปแล้วเนี่ยไอ้ความกังวลที่สะท้อนออกมากับข้อเรียกร้องที่อยากเห็นระบบจัดการหรือกฎหมายที่มันเข้มแข็งขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะชวนให้เราคิดกันต่อนะครับว่านอกเหนือจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบนี้แล้ว เราจะมีวิธีพัฒนากลไกเชิงป้องกัน หรือเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นตอที่รากฐานของความขัดแย้งนี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ทำนองนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆจนสังคมรู้สึกชาชินไปกับมันนะครับ